สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel อภิชาเลิศทีครับผม ผมต๋องต๋องครับ อาจารย์ต๋องคมา tarot นะครับผม เข้าสู่การทำนายดวงนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม การทำนายนี้นะฮะจะพูดทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขนำโชคให้กับท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศี ถ้าท่านใดที่รู้เวลาเกิดของตัวเองนะครับ ก็สามารถหาลัคนาได้จากใน Google ครับผม แล้วก็ลองมาฟังดูประกอบกันนะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุด ฟังทั้งสองอันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงของแต่ละราศีกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผม การทำนายนี้ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านใดที่เกิดในช่วงนี้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับผมให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะฮะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ <coughs> จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณในเดือนนี้นะครับ ลัคนาราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ Nine of Cups Ace of Wands Princess of Pentacles นะครับ หรือว่า Page of Pentacles นั่นเอง The Tower ครับ The Hierophant Princess of Swords นะฮะ หรือว่า Page of Swords นั่นเอง Seven of Pentacles และสุดท้ายนะครับ Two of Pentacles นะมาเริ่มทำนายกันดีกว่านะครับ ในส่วนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ผมมองว่า เอ่อไพ่ Major Arcana ก่อนเนาะโผล่มาหนึ่งใบนะครับเป็นไพ่ The Tower นะครับเป็นนัยยะที่ น่ากังวลใจนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าเป็นกังวลใจอย่าไปเครียดอะไรกันมันมากนะครับผมเรื่องบางเรื่องอาจจะเกิดแบบกระทันหันมานะครับมันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างเตือนมาล่วงหน้าแล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวคุณเนี่ย ก็คือควรที่จะเตรียมตัวอะไรในช่วงนี้ไว้ก็จะดีนะครับเพื่อจะได้ไม่แบบเอ่อเป็นกังวลใจอะไรกับมันมากมายนักนะครับผมในส่วนของเดือนนี้นะครับคุณเรื่องงานก่อนดีกว่านะครับการงานของคุณเนี่ยช่วงนี้จะได้รับโอกาสนะครับผมจากคนรอบข้างได้ค่อนข้างโอเคเลยล่ะนะครับถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีอาจจะมีการเดินทางไปติดต่องานกับลูกค้าหรือว่าได้รับโอกาสดีจากคนรอบข้างนะครับในส่วนของเรื่องการงานผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังหางานใหม่นะครับหรือว่ามีตกงานอยู่แล้วต้องการที่จะจะสมัครงานใหม่ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังในส่วนของเรื่องการงานค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ การงานอาจจะไม่ตรงสายอยู่บ้างนะครับแต่ว่าพอไปทำงานแล้วเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยอย่างดีหรือว่าทำไปแก้ขัดแก้คาวก่อนดีกว่านะครับดีกว่าไม่มีงานทำในช่วงนี้เนาะนะฮะ ในส่วนของเรื่องงานนะครับที่ท่านใดกำลังเริ่มที่จะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างในช่วงนี้เนี่ยผมบอกว่า สามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าให้วางแผนให้ดีๆนะครับเพราะว่าแผนที่คุณกำลังที่จะมีการเริ่มทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีการวางแผนมันมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะครับแล้วก็ได้โอกาสสักทีในส่วนของเรื่องช่วงนี้ได้เริ่มลงมือทำนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในการทำงานในช่วงนี้นะครับผมหรือจะริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นการลงทุนผมอยากจะให้คุณค่อยๆลงทุนหรือว่าริเริ่มทำอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆก่อน อย่าตุ้มเดียวหรือลงไปทีเดียวหมดหน้าตักของคุณที่มีอยู่เพราะว่ามันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือว่าจะมีในส่วนของเรื่องการขาดทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็ถ้าจะลงทุนควรจะปรึกษาในส่วนของคนที่ เคยทำกิจกรรมกิจการตรงนี้มาก่อนนะครับเขาจะให้คำปรึกษาคุณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่มีคิดในส่วนของเรื่องการไปกู้หนี้ยืมสินมาช่วงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะถูกปฏิเสธในส่วนของเรื่องการที่เหมือนกู้ยืมสินเชื่ออะไรมาอย่างนี้ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโฮได้รอได้รอไปก่อนนะครับผม อ่ะ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยผมมองว่าถ้าใครที่ทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างค่อนข้าง ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเมื่อได้รับโอกาสอันนั้นมา คุณควรที่จะทำโอกาสอันนั้นให้มันเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ อย่าทำแบบลวกๆ แล้วก็อย่าไว้ใจคนที่คุณต้องไปโคงานด้วยนะครับ บางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ แล้วต้องมีการที่ถูกตำหนิ หรือว่าถูกกลับมาแก้งานเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอบคอบว่าจะส่งงานหรือว่าจะทำงานอะไรในช่วงนี้ให้มันถี่ถ้วนให้มากที่สุดนะครับผม เอ่อ สำหรับท่านใดที่ เอ่อ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลผมต้องบอกได้เลยว่างานค่อนข้างที่จะล้นมืออยู่บ้างนะครับ ยิ่งช่วงประมาณปลายๆเดือนตุลาคมเนี่ยงานจะล้นมืออยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะจัดจ่ายหรือว่าแจกแจงงานให้มันเรียบร้อย หรือว่าเคลียร์งานให้มันจบให้มันสิ้นให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าดองงานไว้หรือว่ามีการที่ทำอะไรมันเกิดผิดพลาดเนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยมันจะหนักขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมเลี่ยงได้ก็จะดีนะฮะ มาในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่านะครับ การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะฮะช่วงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคุณจะหมดไปในส่วนของเรื่องการเดินทางนะครับ อย่างที่สองถ้าคุณมีรถลาที่คุณใช้อยู่ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียค่า maintenance เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นค่าซ่อม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนล้อ หรืออะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้นกับรถคุณในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมใจไว้เถอะ จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตรงนี้แน่นอนนะครับ อย่างที่สองนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องการซ่อมบ้าน บำรุงบ้าน อาจจะเป็นการทาสีบ้าน หรือว่า เอ่อ กู้หนี้มา หรือว่าทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการต่อเติมนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าต่อเติมเนี่ยผมอยากจะให้ลองเช็คในส่วนของบริษัทที่เขามาต่อเติมให้ให้ดีๆ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะโดนเชิด หรือว่าบางทีเขาอาจจะทำงานแล้วมันไม่ค่อยที่จะเรียบร้อยนักในช่วงนี้นะครับผม หรือว่าเหมือนรับงานรับเงินคุณไปแล้วที่เป็นเงินมัดจำแล้วเขาก็ชิ่งไปเลยอย่างเงี้ย ต้องเช็คให้ดีๆเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เอ่อเงินเนี่ยช่วงนี้ผมมองว่าชาวลัคนาราศีตุลนะ มีเงินที่มันตกเบิกอะไรบางอย่าง หรือคุณกำลังรอคอยเงินสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วมันแบบ เดี๋ยวมันอาจจะได้ในช่วงประมาณเอ่อปลายปลายปี แต่ช่วงนี้อาจจะต้องอาศัยการรออยู่ช่วงนึงนะครับผม ใจเย็นๆนิดนึงละกันในส่วนของเรื่องการเงิน แล้วก็ถ้าใครมาขอหยิบยืมเงินคุณในช่วงนี้ ผมไม่แนะนำให้คุณให้ยืมเงินเด็ดขาด มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้เงินคืนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องเลขนำโชคกันดีกว่า สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ลัคนาราศีตุลเลขนำโชคจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะฮะ อ่ะ จดเลขนะจ๊ะ มี เลขห้า นะครับ มีเลขเก้า มีเลขแปด นะครับ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า แปด นะครับ มีหกโผล่มาหน่อยนึงนะครับ แต่หกอาจจะไม่ไม่ชัดเจนนะ แต่จะเด่นไปที่เลขแปดกับเลขเก้าค่อนข้างมากนะครับ ถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เหมือนจะเป็นเลข เลขเบิ้ลกับเลขห้า นะฮะ ลองดูแล้วกันนะฮะ ถ้าแบบใครที่จะไปเสี่ยงโชค อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครที่จะเสี่ยงโชค เลขนำ เลขรถยนต์คุณจะนำโชคมาให้ แล้วถ้ายิ่งคุณขับรถของคุณไปเสี่ยงโชคในวัดนะครับ มีเกณฑ์ที่รถลาของคุณจะนำโชคมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้แนะนำไว้นะ อ่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ และดูแล้วคุณอาจจะเหมือน ช่วงเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่าคนมีอาการที่เหมือนอาการบ้านหมุน คือแบบวิงเวียนศีรษะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังการเดินเซนะครับ หรือว่าหกล้ม หรือว่าเอ่อเหมือนเป็นการที่แบบคนบางคนที่แบบเดินก้าวบันไดเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วแบบสะดุดล้มอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของอุบัติเหตุ ถ้าใครที่ขับรถขับรานะครับ ยิ่งช่วงประมาณปลายเดือนนะครับ มีเกณฑ์ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับผม ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ แต่ว่าเตือนไว้ด้วยความหวังดีว่า เอ่อ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ยิ่งแบบต้องขับรถระมัดระวังไว้ให้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดกล้ามเนื้อบริเวณคอ หรือว่านอนตกหมอนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ต้องระวังหน่อยนะฮะ แล้วก็แบบอาจจะหาหมอนที่เป็นหมอนสุขภาพนะครับ ลองให้มันโอเคนิดนึง แล้วก็จะมีในส่วนของพวกปวดกล้ามเนื้อครับผมขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย อาจจะใช้กล้ามเนื้อในส่วนของเรื่องการออกกำลังกาย หรือว่าเดินนาน หรือว่ายืนนานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเกิดแบบปวดกล้ามเนื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะหามาทา เอ่อ หายามาทานะครับ หรือว่าหายาทานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพ เรามาต่อกันที่ความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะครับ มีชายหนุ่มรูปงามเข้ามาหาคุณนะครับ ถูกใจถูกคอเลยล่ะ แล้วนิสัยทัศนคติอะไรหลายๆอย่างเข้ากันได้อย่างดี เป็นสเปคที่คุณชอบนะครับ ลองศึกษาสามารถพูดคุยกันได้และถูกปากกันเลยล่ะนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน อาจจะต้อง ใจเย็นๆในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่ารีบร้อนมากมายนักนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เหมือนคุยเผื่อเลือกอยู่ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก ต้องระวังในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำไว้เลยในส่วนของเรื่องคนที่แบบกำลังเริ่มคุยกันนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ผมแลดูแล้วเหมือนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะเหมือนได้ อาจจะเป็นการทำธุรกิจครอบครัวร่วมกันหรือ เอส เอ็ม อี ร่วมกัน ถือว่าเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าจะวางแผนทำธุรกิจอะไรช่วงร่วม ร่วมกันในช่วงนี้เนี่ยควรจะศึกษาหรือว่าปรึกษาด้วยกันทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่ตัดสินใจคนเดียวนะครับ อาจจะเกิดปัญหาในระยะยาว เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องการกู้หนี้ยืมสินอะไรกันมา ซึ่งเป็นปัญหาผูกพันกันต่อเนื่องไปนะครับผมต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่มีการที่ไปลงทุนหุ้นนะครับ หรือว่าอะไรในส่วนของพวกการลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ได้รับผลตอบแทนเป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีนะครับผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อ่ะ เรามา ดูคำแนะนำในส่วนของไพ่ Oracle กันมาดีกว่านะครับสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลนะฮะ เรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างครับ อ่ะ ไพ่คำแนะนำออกมาว่า children นะครับ your love life is being affected by children ช่วงนี้เนี่ยโอ้ไพ่เด็กโผล่ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเรื่องคนรักของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเหตุผลที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กเกิดขึ้นมาแสดงว่าอาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะมีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเด็กอาจจะแบบเหมือนทัศนคติว่าแบบเออชอบเด็กเหมือนกันหรือว่าเออมีโอกาสได้ไปพบเจอในส่วนของบริเวณที่ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ได้เช่นเดียวกันนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีลองบางบางทีนะถ้าแบบใครที่เป็นคนโสดลองแบบเอออยากจะเจอชายหนุ่มรูปงามหรือว่าคนที่คุณถูกใจอะไรเงี้ยลองแบบเออหาโอกาสไปแบบเออทำบุญกับเด็กหรือว่าไป จังหวะที่แบบไปส่งหลานถ้าคุณมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยก็แบบเออไปแล้วแบบอาจจะได้เจอคนที่แบบถูกใจอะไรเงี้ยช่วงเวลาอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของเรื่องการทำบุญกันบ้างดีกว่าการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศี ตุลนะครับช่วงนี้เนี่ย ทำบุญง่ายๆเลยนะ สวดมนต์นะครับ สวดมนต์ภาวนาสมาทานศีลนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ หาโอกาสไหว้แม่ย่านางรถที่คุณใช้อยู่นะครับ จะยิ่งดีมากๆ อันนี้เป็นการเสริมให้กับตัวคุณ แล้วก็อย่างที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็ก คือถ้าช่วงนี้เนี่ยคุณหาโอกาสไปทำบุญกับเด็กได้จะยิ่งดี เป็นเหมือนพวกมูลนิธิที่เขาแบบเหมือนต้องการเงิน หรือว่าต้องการแบบผ้าอ้อม หรือว่าขนม หรือว่าไปเลี้ยงข้าวเด็กอย่างเงี้ยนะครับ หาโอกาสไปทำก็จะดีเช่นเดียวกัน อันนี้คือแนะนำไว้นะครับ เอาตามสะดวกนะ แล้วก็ลองหาโอกาสนะครับ ไปทำบุญในส่วนของพวกการสร้างเมรุ สร้างวัดในส่วนของสิ่งที่แบบเหมือนต้องบูรณะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นการเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณ มีโอกาสลองหาไปนั่งแบบสมาธิในโบสถ์ในวัดนะครับ ให้ให้จิตใจตัวเองเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับ ให้มันแบบสงบให้สงบจิตสงบใจมากขึ้นก็จะดีเช่นเดียวกัน อันนี้แนะนำไว้นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ ถ้าตรงไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย แล้วมีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ อยากฟังความคิดเห็นจากทุกท่านเหมือนกันนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ